เอาเลยครับผมกราบสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับผมเนิร์ด Virtual Gamer วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำการ boost damage ของโมนานะครับให้ขึ้นหลักแสนนั่นเองนะฮะผมก็จะอธิบายโดยละเอียดเลยนะครับว่าการจะ boost ขึ้นหลักแสนต้องทำอะไรบ้างนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะบิวโมนาไปทางไหนนะครับว่าจะเป็น DPS หรือว่าจะเป็น sup อะไรอย่างนี้นะครับสำหรับโมนานะครับใน patch นี้จะเป็น sup damage นั่นเองนะฮะเพราะว่า artifact ธาตุน้ำของโมนายังไม่มานั่นเองนะฮะแล้วก็มีข่าวว่าจะมาใน patch 1.2 นะครับก็ 1.2 นี้เราสามารถบิวโมนาให้เป็น DPS ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ไปลองกันได้นะถ้ามันมานะเดี๋ยวผมก็ต้องลองทำนะครับว่าโมนาเป็น DPS จะโหดแค่ไหนนะฮะตอนนี้ผมเป็น sup damage อยู่นะครับแล้วก็เป็น sup damage ที่แรงที่สุดด้วยนะครับที่ผมเล่นมามาดูกันเลยนะครับว่าอะไรบ้างที่สามารถบิวโมนาให้ขึ้น damage หลักแสนได้นะครับตามในคลิปที่เราเคยดูกันมานะอันนี้ผมจะทำตั้งนานแล้วนะแต่ว่าคอมผมพังผมเลยต้องเพิ่งมาทำนะครับเอาละไปดูกันเลยนะอย่างแรกเลยเราต้องมีนี่ไงนี่นะครับทีมนี้เลยผมเซตไว้เป็นทีมนี้เลยนะครับเป็นการสั่นพ้องของธาตุเป็นธาตุไฟธาตุไฟ2ตัวจะได้พลังเพิ่มขึ้น 25% นะครับอันนี้เป็นอย่างแรกนะฮะคือธาตุไฟ2ตัวอันนี้จะเป็นคีย์หรือเป็นตัวไหนก็ได้นะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับเป็นเบนเน็ตในการ boost damage ด้วย ulti นั่นเองนะครับนี่เป็น ulti อันนี้เลยนะครับสามารถเพิ่มแล้วก็สามารถเป็น healer ได้อีกนะครับอันนี้ แล้วก็ไปเพิ่ม damage ของเบนเน็ตอีกนะครับให้เบนเน็ตสามารถ sup เราเพิ่มโจมตีแรงขึ้นอีกก็ปลดดาวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมก็นี่ไงถ้าปลดดาวหนึ่งพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ไม่ปลดก็ได้นะ artifact ของเบนเน็ตที่ต้องใส่นะครับเป็นเซตของโนเบสนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมใส่เลยเมื่อกี้ผมเอาออกไปให้นายน้อยนะครับแล้วก็ไปลง Abyss มาสวมทั้งเซตเลยละกันเนาะอุ้ยมีอะไรบ้าง ของผมเป็นอันนี้นะครับที่ผมทำเอาไว้ของเบนเน็ตนี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรมากมายนะ แค่บวก3บวก4ไว้เฉยๆครับเอาไว้แบบ boost damage ให้โบนาเฉยโอเคอันนี้อีกอันหนึ่งครบ4เซตนะครับหลังจากใช้ท่าไม้ตายเพิ่มพลังโจมตีของตัวละครทั้งหมดในทีมนะครับ 20% นี่ไงเป็นเวลา 12 วิอันนี้นะครับที่ผมต้องการเลยจาก ulti แล้วก็มา boost damage จาก artifact โนเบสครบ4ชิ้นอีกนะฮะ อันนี้จะใส่อะไรก็ได้เนาะแต่ผมไม่มีอะไรก็ใส่อันนี้ไปก่อน ผมไม่มีอะไรแล้วครับ artifact มีแต่เกลือทั้งนั้นครับตอนนี้เราก็มีโนเบส4ชิ้นแล้วเนาะเป็นขั้นที่2นะครับขั้นที่3นะครับคุณผู้ชมนี่จะมีตัวนี้เลยเป็นธาตุลมที่จริงจะเป็นเวนติก็ได้เนาะแล้วก็พวกตัวละครหลักเราผมว่าตัวนี้น่าจะเหมาะสุดนะครับ ซูโคสของเรานั่นเอง แล้วก็ใส่ artifact ลม 4 ชิ้นนั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับ ความสามารถ artifact ลมในการเพิ่ม boost damage ให้โมนาขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือถ้า 2 อันก็ธาตุลมเพิ่มขึ้น 15% อันนี้เราไม่สนใจนะครับ เราสน 4 อันนะครับ เพิ่มความเสียหายของการกระจาย 60% ตามประเภทของธาตุที่กระจาย แล้วก็ลดความต้านทานธาตุของศัตรูที่ได้รับผลกระทบลง 40% เป็นเวลา 10 วินะครับ อันนี้หมายความว่ายังไงก็คือ เดี๋ยวผมไปทำให้ดูเลยเนาะ
逆らえない。
อธิบายเดี๋ยวงงไปด้วยครับ ผมต้องไปทำให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมหามอนแป๊บ นี่นะครับ วิธีใช้เซตธาตุลม4ชิ้นนะครับ โอเค เราแปะน้ำไปก่อน แปะน้ำไปก่อนเลย ใช้แปะน้ำปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนเป็นซูโคสในการกระจายฟึบเนี่ยทำให้น้ำแรงขึ้นไปอีกนะครับ นี่ไงครับ เป็นการ boost damage นั่นเอง ก็คือลดความต้านทานน้ำลงไปนะครับ 40% เป็นเวลา 10 วินั่นเอง อันนี้คุณผู้ชมงงกันไหมเนี่ย ประมาณนี้นะครับ 4 เซต ผมก็ไม่ได้ทำอาวุธไว้นะครับ เป็นธาตุลมโดดๆแบบอย่างนี้เลย ไม่ค่อยมีออฟเทพเท่าไหร่นะฮะ ก็คุณผู้ชมสามารถใส่ 4 เซตไปได้เลยถ้าหาได้เนาะ ในดันลมนั่นเอง ดันลมก็ถ้าคุณผู้ชมรู้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ นี่ครับ หุบเขาแห่งความทรงจำ ธาตุลมจะเป็นอย่างนี้เลยนี่ไง จะเป็น artifact ลมนะฮะ แล้วก็มีไบเดนด้วย ไมเดน อันที่ 4 ก็จะเป็นอาวุธนั่นเอง อาวุธเราจะใช้อาวุธ 3 ดาวนะครับ 3 ดาวตัวนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมเอาไปขัด 5 นะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆนี่เราก็มีเยอะนะ ถ้าคุณผู้ชมที่ไม่ได้เก็บไว้ก็เสียดายนะฮะ อันนี้ผมทำตั้งแต่ได้มาแรกๆเลย ตั้งแต่เราเริ่มแบบเวลแรกๆก็ได้สมุดนี้มาเยอะแล้ว แล้วเราก็เอามาทำขัด 5 นะครับ เพื่อที่เราจะเอาออฟนี้นั่นเอง เมื่อสับเปลี่ยนตัวละครพลังโจมตีของตัวละครที่เข้าสู่การต่อสู้จะเพิ่มขึ้น 48% นะครับ เป็นเวลา 10 วินั่นเอง โดยเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้น 1 ครั้งในทุก 20 วินาที ก็มาดูกันนะครับว่าสับเปลี่ยนตัวละครแล้วเพิ่มยังไงนะฮะ นี่ฮะ มาดู ตัวโมนาผมมี 1,929 นะครับ ดูที่พลังโจมตีเอาไว้ แล้วก็พอเปลี่ยนเป็นซูโคสปุ๊บ ใช้สมุดเปลี่ยนกลับทันทีฟึบนี่เป็นรูปขึ้นแล้วครับ จะเพิ่มเป็น 2,266 นะครับ นั่นคือ 48% ที่เราให้ดูเมื่อกี้นี้นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยการใช้สมุดนะครับ ก็แค่เอามาเปลี่ยนตัวแค่นั้นเอง ก็จะเพิ่มได้ละ อันนี้คือขั้นที่ 4 ในการ boost โมนานั่นเอง โมนาใส่เซตอะไรนั่นแหละครับ ขั้นที่ 5 เรามาดูกันเลยนะครับ ก็คือ Artifact โมนานั่นเอง เป็น No Base นะครับ ผมเอา No Base 2 ชิ้นนะครับตอนนี้เป็นเพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตายอีก 20% อีกเซตหนึ่งผมจะใช้อันนี้นะฮะตอนแรกผมก็ใช้เพราะว่าออฟมันดีเฉยๆครับ คุณผู้ชมไม่ต้องใช้เซตนี้ก็ได้นะ จะเป็นเซต No Base 4 ชิ้นเลยก็ได้นะครับโมนาเพราะว่าถ้าเราใช้ชำนาญธาตุมันก็ต้องเป็นตัวปิด damage นะฮะแต่ทีมที่ผมเล่นก็คือให้คีย์ปิด damage เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่จำเป็นเลยครับคุณผู้ชมโมนานี่ใส่ No Base 4 ชิ้นได้เลยนะครับแต่อันนี้ผมจะเอามาแบบ2ชิ้นก่อนเพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย 20% แค่นั้นนะฮะออฟส่วนใหญ่ที่ผมเอาก็จะเป็นอัตราคีกับความแรงคีนะฮะความแรงคีเลยถ้าได้นะครับนี่ความแรงคี 20% อันนี้โชคดีมากเลยผมได้มาโชคดีที่สุดแล้วที่ผมได้มาในชีวิต ก็จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ก็ไม่เกี่ยวผมเอาแค่นี่ความแรงคีอย่างแรงเลยเซตนี้แล้วก็นี่นะครับเพิ่มความเสียหายโจมตี อันนี้ที่จริงเพิ่มความเสียหายธาตุน้ำจะดีกว่านะครับผมว่าแต่ผมหาออฟไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมถ้าหาได้ก็เอามานะครับเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นประมาณเนี่ยฮะโบนัสความเสียหาย จะเป็นโบนัสความเสียหายธาตุน้ำจะดีนะฮะเพราะความเสียหายธาตุน้ำมันแรงกว่าโจมตีเปอร์เซ็นต์นะผมทดลองมาอยู่อะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาโจมตีเปอร์เซ็นต์มาก่อนนะครับแล้วก็ออฟลองเป็นความแรงคีกับอัตราคีแค่นั้นมาใช้ไปก่อนเนาะ เพราะผมไม่มีจริงๆแล้วไอ้ความโบนัสความเสียหายธาตุน้ำนั่นก็เอาไว้ใส่ตอนเราเป็น DPS ได้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้อันสุดท้ายมันความแรงคีนั่นเอง ส่วนอาวุธผมจะใช้เป็น อาวุธ Battle Pass นะครับให้เพิ่มอัตราคีนะเป็น 25% ผมเอามา เวล 80 แล้วยังไม่ได้ขัดนะครับ แล้วก็พรสวรรค์ผมมีก็ประมาณนี้นะ เลเวล 8 นะครับ ความแรงก็อยู่ที่ 708% นะครับระเบิดน้ำที่ผมจะเอาไว้ใช้กับบอสนั่นเองให้ขึ้นหลักแสนนะฮะแค่นี้เนาะในการ boost damage ถ้าผมลืมพูดอะไรไปก็คุณผู้ชมก็สามารถเสริมมาได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้สคริปต์นะเนี่ยผมพูดสดๆนะฮะก็อธิบายเต็มที่นะครับให้คุณผู้ชมเข้าใจว่าเราจะ boost ขึ้น 100,000 หรือว่าไม่ต้องถึง 100,000 ก็ได้ประมาณ 6-7 หมื่นนี่ก็ยากแล้วนะเอาจริงๆคือผมเอาใจช่วยคุณผู้ชมที่ทำถึงแสนไม่ได้จริงๆผมก็เคยไม่ได้แล้วผมก็ แบบเศร้ามากเลยคือเปิดเกมมานั่นแหละแรกๆเลยผม damage แค่10,000 เดียว ulti ผมอะ damage 10,000 เดียวแล้วผมก็ไปดูแบบข้อมูลมาเรื่อยๆแบบเก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆว่าต้องทำยังไงให้โมนา damage แรงเป็นแสนเหมือนเขาบ้างเงี้ยครับผมก็เลยมาทำพอมาทำไปเรื่อยๆปุ๊บก็ขึ้นมา 20,000 30,000 โอ้มันขึ้นมาเป็นทีละ step นะครับไม่ใช่โดดไม่ใช่อยู่ดีไปขึ้นแสนเลยนะอันนี้คุณผู้ชมก็พิจารณาด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไต่เต้ามาเหมือนกันจาก 10,000 ขึ้นมา 30,000 นะฮะแล้วก็ขึ้นไป 50,000 แล้วก็มา 60,000 มา 70,000 อย่างเงี้ย ผมไต่มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็อยู่ๆขึ้นไป 90,000 ผมนี่ลั่นบ้านเลยพอถึง 90,000 แล้วก็ในที่สุดผมก็ได้ 100,000 จนได้ เพราะว่า Artifact ผมค่อนข้างโหดนะครับ มันต้องไต่เต้ามาด้วยจาก Artifact แล้วก็จากพรสวรรค์นะฮะ แล้วถ้าเรามี 2 ตัวเนี้ย ตอนแรกผมก็ไม่สนใจหรอก 2 ตัวเนี้ย แต่พอมา boost damage ให้โมนาเป็นหลักแสนปุ๊บ โอ้โห จัดเลยครับคุณผู้ชม โอเค เราไปเริ่มดูกันเลยเนาะว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ กับมอน เดี๋ยวเราจะไปดูในมอนธาตุไฟเลย เป็นบอสธาตุนะฮะ คือถ้าเราอยากทำความสำเร็จนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยให้ขึ้น 100,000 แล้วก็กินอาหารได้นะ ตอนนี้ผมได้170,000นะครับ ถ้าผมไม่กินอาหารก็จะได้ประมาณถ้าทำ combo ระเหยจะได้ประมาณ100,000นี่แหละครับ พอกินอาหารแล้วขึ้นเป็น170,000เลยผม <laughs> กินอาหารอะไรนั่นแหละครับ ก็มาดูกันเลยนะครับคุณผู้ชม อาหารจะกินเป็นอาหาร 5 ดาวนะฮะ นี่ก็ใช้วัตถุดิบเยอะไปทำได้นะครับ เราได้มาจาก quest อันนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้นะว่าได้มาจากไหนก็ประมาณ quest นะฮะ ทุกคนก็น่าจะได้อยู่แล้วเนาะอันเนี้ยถ้าทำ quest ครบทุก quest แล้วก็อันนี้เพิ่มความเสียหายธาตุน้ำนะครับ ให้แก่สมาชิกทุกคน 25% เป็นเวลา 300 วินาที อันนี้ก็ไปทำกันได้นะครับ มีส่วนผสมเป็นกบกับดอกบัวนะฮะ ไปสร้างกันได้ที่เมืองมอนสเตดแล้วก็รีเว่นะครับ ทั้ง 2 เมืองก็มีให้สร้าง นี่เรามากินแล้วก็ทำโชว์เลยดีกว่านะครับ โอเคเราเข้าไปกันเลยนะครับ มาดูกันคุณผู้ชมว่าเราทำยังไงบ้างโผล่มาใช้โมนา
運命の虚栄。
ทำลายอันนี้ก่อน แล้วก็เปลี่ยนไปซูโคสให้เกิดการกระจายฟึบลด
吸引テスト開始。
แล้วก็เปลี่ยนเป็นโมนา ก็เปลี่ยนเป็นเวนเดตฟึบกับโมนา
運命よ、ここにいでよ。
ulti ฟึบให้เกิดการระเหย3วิแล้วก็กด นี่ครับ150,000นี่ครับ อันนี้ผมได้150,000เพราะว่ามันแกว่งอยู่นะครับ damage ผมอะ damage ผมยังไม่คงตัวนะคุณผู้ชมก็ดูเอานะครับ แต่ผมทำได้170,000แล้วตอนแรก ผมมีคลิปให้ดูด้วยนี่
水中原岩。6308式。
みんながそばにいてくれる。
運命には逆らいません。
แล้วก็จะมาอธิบายด้วยนะครับว่ามันทำยังไง เริ่มแรกมาเลยนะฮะ ก็คือให้โมนานั่นแหละตีจนอันนั้นแตกอะไอตรงตามันนะแตกปุ๊บ มันล่วงลงมาเราเปลี่ยนเป็นซูโคสให้เกิดการกระจายฟึบลดความต้านทานธาตุน้ำลงนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโมนาเพื่อจะเอา buff สมุดฟึบนี่ พอได้ buff สมุดเสร็จปุ๊บเปลี่ยนเป็นเบนเน็ตนะครับ แล้วก็ใช้ ulti ฟึบ ulti ไปแล้วนะ พอ ulti ปุ๊บ เปลี่ยนกลับมาเป็นโมนา แล้วก็กด ulti อีกรอบหนึ่งฟึบแล้วก็รอให้เกิดการระเหยประมาณ 3 วินะฮะทำไมให้เกิด 3 วินั่นก็คือมันเป็นการ delay การผสานธาตุนะครับ รอสัก 2-3 วิครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นธาตุไฟตัวไหนก็ได้เนาะ เมื่อกี้ผมใช้คีย์เพราะว่าคีย์ไม่ได้ทำอะไร ผมก็เลยเอามาฟื้บบึ้มใส่ทีเดียว150,000นะครับคุณผู้ชม ก็คือประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมในการ boost โมนาให้ขึ้นหลัก 100,000นะครับเป็น sub damage เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการทำแบบ combo โมนาคู่กับทีมอื่นอีกทีนะครับ ถ้ามีเวลาว่างเนาะ โอเค หรือว่าถ้าใครอยากให้ทำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะยาวหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมไปตัดก็คงจะสั้นมั้ง เอาเป็นว่าอันนี้คือการ boost damage โมนานะครับ สำหรับมือใหม่เลยว่าเราต้องมีอะไรบ้างนะครับสำหรับโมนาเนี่ยสำหรับทีมที่ boost damage โมนานะครับสามารถเปลี่ยนให้เป็น boost damage คีได้อีกนะฮะไอเนี้ยเนี่ยสองตัวเนี้ย boost damage ให้คีก็ได้อีกนะครับผมเป็นอะไรที่สุดยอดมากเอาไว้ตีกับบอสธาตุน้ำแข็งนะครับแต่เดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำคลิปไงแต่มันก็สามารถทำได้แหละถ้าเราแบบอยากจะทำโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครมีคำถามก็
クレイと一緒にお魚をドカーンしに行く。
ถามมาได้นะเดี๋ยวน้องคีแป๊บนึง แป๊บนึงอย่าเพิ่งผมเปลี่ยนมาโมนาก่อนน้องคีนี่ถ้าปล่อยไว้นี่พูดตลอดครับคุณผู้ชมพูดทั้งวันเอาจริงๆโอเคถ้าใครมีคำถามอะไรอีกก็สามารถถามมาได้นะครับผมค่อนข้างจะรู้เยอะนะครับเพราะว่าผมก็ศึกษาเกมนี้คือผมไม่ได้เก่งอะไรหรอกแต่ล้วนหาข้อมูลมาเองทั้งสิ้นนะครับทั้งต่างชาติทั้งคนไทยทั้งในกลุ่มทั้งนู่นทั้งนี่เยอะแยะนะฮะที่ผมหามาผมเป็นผู้เล่นโซโล่นะครับก็เลยอยากจะเล่นให้มันสนุกที่สุดอันนี้ผมก็จะทำนานแล้วนะคลิปเนี้ยที่จริงคนอื่นก็ทำกันหมดแล้วมั้งเนาะที่ boost โมนาให้เป็น100,000เนี่ยโอเคคอมผมพังไง <laughs> ผมเพิ่งมาทำ เพิ่งได้คอมมาครับก็เลยทำอ่ะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับผมทำได้หมดนะครับคลิปเกมเนี้ยแต่จะพยายามหาคอนเทนต์ใหม่ๆมาเนาะถ้าใครอยากจะรู้วิธีทำนู่นทำนี่ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย